สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้คุณอยู่กับเรานะคะช่องแพรรี่มีอาร์ Channel นะคะ เราก็ยังท่องเที่ยวอยู่นะคะมีคลิปเที่ยวอีกเพียบเลยเช่นเคยค่ะวันนี้เราพาทุกคนมาเที่ยวที่สระบุรีนะคะ แล้วก็เราจะพาทุกคนไปชมไร่องุ่นสระบุรีค่ะทุกคน นั่นคือไร่องุ่นภูวนพันธ์นะคะทุกคน เป็นของดีของอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีเลยล่ะค่ะ ที่นี่นะคะมีพื้นที่กว่าหนึ่งร้อยสิบเจ็ดไร่นะคะซึ่งแบ่งสัดส่วนพื้นที่ทำการเกษตรแบบผสมผสานนะคะทุกคนแล้วก็ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรให้นักท่องเที่ยวทั่วไปได้แวะชมนะคะแล้วก็ศึกษาเรียนรู้ภายในไร่องุ่นแห่งนี้นะคะก็จะมีองุ่นหลากหลายสายพันธุ์มากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจนะคะซึ่ง ซึ่งไร่แห่งนี้มีการปลูกองุ่นสายพันธุ์ที่ดีมากๆเลยนะคะรสชาติอร่อย นอกจากจะมีผลองุ่นสด ขายแล้วนะคะยังมีองุ่นดองลูกเกดนะคะองุ่นกวนน้ำองุ่น องุ่นปั่นนะคะทุกคนซึ่งบอกเลยค่ะว่าที่นี่อร่อย number one เลยค่ะเวลาเราเดินทาง ไปต่างจังหวัดเนี่ยเราจะแวะที่นี่เป็นอันดับแรกนะคะทุกคน ตัวเอกของทางไร่ภูวนพันธ์นะคะก็จะมีองุ่นไร้เมล็ดค่ะทุกคนซึ่งมีหลายสายพันธุ์มาก ลูกสีดำๆนะคะก็จะมีรสชาติหวานมากสีเขียวก็รสหอมค่ะทุกคนหวานหอมแล้วก็มีองุ่นไข่ปลาคาเวียร์ด้วยนะคะจะลูกเล็กๆแต่ราคานั้นนะไม่ไม่แพงนะคะทุกคนเพราะว่าถุงนึงเวลาเขาแพ็คขายเขาก็ขายถุงละหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะปลอดสารพิษขอรับรองเลยนะคะปลอดสารพิษนะคะทุกคน ที่ไร่ภูวนพันธ์นะคะ มีองุ่นนะคะมีมีโรงเรือนที่ ปลูกองุ่นแล้วก็มีผักสลัดนะคะพวกสตรอเบอรี่เห็ดนางฟ้าผักชีต้นหอมนะคะหน่อไม้สดอะไรอย่างเงี้ยมีสลัดผักแต่ช่วงหลังๆที่มีโควิดเนี่ย ทางทางไร่เองก็ไม่ได้ทำนะคะแต่ว่าถ้าโควิดดีขึ้นนักท่องเที่ยวเยอะขึ้นก็จะทำต่อนะคะทุกคน ไร่นะคะอยู่ติดถนนเลยนะคะอยู่ตำบลหนองย่างเสือนะคะอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะคะทุกคนการเดินทางมาง่ายมากค่ะมาจากถนนมิตรภาพนะคะเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสองสองสี่เลยนะคะผ่านวิทยาลัยเทคนิคมวกเหล็กก็ตรงมาขับมาเรื่อยๆก็จะเจอไร่ภูวนพันธ์อยู่ทางซ้ายมือค่ะทุกคน แล้วก็วันนี้นะคะแพรรี่ก็เห็นองุ่นซึ่งน่ากินมากๆเลยค่ะทุกคน แล้วก็ช่วงนี้นะคะเขาก็ให้ถ่ายรูปองุ่นได้อย่างใกล้ชิดแต่มีกฎนะคะ ห้ามสัมผัสองุ่นเด็ดขาด เพราะว่าจะทำให้องุ่นเหี่ยวและแห้ง และทำให้พวงนั้นเสียนะคะทุกคน เวลาเราเดินห้ามสัมผัส เวลาเราก้มเงยก็อย่าให้ศีรษะโดนนะคะ เพราะว่ามันเป็นความเสียหายของทางไร่นะคะ ทุกคนก็ขอความร่วมมือมายังนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาชมไร่ด้วยนะคะ ทุกคน ทางไร่ก็จะมีจุดถ่ายรูปให้นะคะ วันนี้นะคะเสียใจมากเลยค่ะองุ่นได้ตัดไปหมดและขายไปหมดก่อนหน้าเรามานะคะ ทุกคนเราก็เลยอด คือทุกอย่างขายเกลี้ยงหมดเลยค่ะ แต่ว่าเราก็ได้น้ำองุ่นปั่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใส่เนื้อองุ่นสดๆจากไร่เลยนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะทุกคน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ คลิปมาดูองุ่นที่ไร่ภูวนพันธ์ อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แพรรี่มีอาร์ Channel ด้วยนะคะ กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย